หนักเลยเด้ ตังโก้จิ บอกหน่อยว่าค่อยเป็นเด้
ใส่ตังโก้พระเอกมิวสิกเก็บตังค์ให้อ้ายนั่นนี่มันพอหมกฮวกบ่นั่นนี่
นี่ใช้ตัวไว้แล้ว
แม่นหยังแหน่อยู่ในหั่น
บักพริกน้อยครับ
อีกหน่อยติ
กับยอดบักพริก ผักอีตูว่ามีแล้วก็เลยบ่เก็บให้
อืมสุดยอดผักอีตูได้มีแล้ว ผู้สาวส่ำน้อยเอาให้มื้อวาน
ที่โอ้ใครอยู่มีผู้สาวส่ำหน่อย
อืม
อันนี้จะจ้าไว้ดอก
ไม่ต้องซะ
ผู้บ่าวเหล้าขาวนี่บอกน้ำยากตัว
<laughs> มามื้อนี้สิพาใส่คอร์ดกีตาร์เพลงผู้บ่าวเหล้าขาว เออ มันสะอยู่นี่ล่ะ นี่ เพลงผู้บ่าวเหล้าขาวแต่งแล้วเดี๋ยวสิใส่คอร์ดมือ
เอา
ตังโก้พระเอกมิวสิกเด้อ ผู้บ่าวเหล้าขาวเด้อ
โอ้โอ้มันนี่ตีนบวม
ตีนบวมเราบ่ได้ไปสามเขามันก็ย้อนตีนบวมนี่ล่ะ
ยางบ่เสียงเลยมื้อนี้
โอ้สุดยอด เออ
บ่มันเมาเลยครับ
คือเป็นเซ่ๆสิย่างเซ่ๆนี่ย้อนตีนบวม
ตีนบวมครับ ครับ
<laughs>
คือว่าเมาบ่มีเด้นี่
โอ้ยกูมาพอแต่คนเก็บตีนเก็บเล็บซะเนาะ
สิว่าผมเมาบ่แม่นเนี่ย ยางบ่นั่น
มันบวมเป็นหยังมันเหยียบ
เล็บก็เลี้ยงมาแล้วโอ้ย
โอ้ย
แต่ย้อนสามเขาแล้วเที่ยวขึ้นเที่ยวลงกูแท้อยู่เนี่ย
เหยียบตอนหญ้าคาติ
ฮะ
เป็นหยังคือสิเจ็บ
ตอปอ
ตอปอ
อืม
คือเว้าคำย่อเด้
เอา นี่ว่าตอปอเนาะ
ตอปอตอเต้า ปอปลา
แม่น
เหยียบตอปอ
เอากระตอปอ
<laughs> ตั้งโกไปอย่างนี้สิเหยียบตอปอ
ถึงว่าตอปอตอปออยู่ได้
โอ้ยเว้าโจ้ย
ถือว่าเขาบอกย่ออยู่เลย
บ่ได้ยอดเด้
บ่แล้วกับตอปอ
ตั้งโก้พระเอกมิวสิกเหยียบตอปอหั่นบ่
เออเออ
เลยเหยียบตีนบ่
เลยเจ็บตี
มามาอ้ายสิพาแต่งเอ้ยอ้ายสิพาใส่คอร์ด
ครับ
อันเพลง
เออ
ผู้บ่าวเหล้าขาวแต่งแล้วล่ะ สี่ห้ามื้อแล้ว
ครับ
มา มื้อนี้ใส่คอร์ด เดี๋ยวสิลองนำเสนอทาง Facebook เดชไม้คันหลาว YouTube เดชไม้คันหลาวและเพจเดชไม้คันหลาวแฟนเพจ แล้วก็ เพจขายเพลงไม้คันหลาวทองคำเนาะ ตังโก้เป็นพระเอกมิวสิกเด้ อันนี้กินเหล้าขาวนี่เป็นการแสดงซื่อๆเนาะ
ครับนี่คือการแสดงครับ
การแสดงให้สมบทบาท
แม่น
แต่จริงๆแล้วก็บ่ได้มักเนาะ
บ่อันนี้เป็นน้ำเปล่าหรอครับ
เอาลิ้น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 มาดูลิ้นมาให้อายนะ ทำทานนะ
อืมน้ำเปล่าหรอครับเนี่ย
เออก็แสดงเอาตัวเนาะ
น้ำฟ้อน
โอ้ยตำตานะเป็นทรงบอกง่ายแต่ว่า
<laughs> นี่ ทำตาโบกไงเลย ว้า
อืม อืม
กินยำได้ก็แซ่บมันมันบ่
อ่าผู้บ่าวเหล้าขาวเนาะ
ครับ
เหล้าสีบ่มัก
บ่บ่กันเปียงโซดาอีก
อยากนำแข็งไปเท่าไหร่
ถึงแต่ได้เปียกับแก้มอีกบาดนี้เนี่ย
เออหาแก้วพุ่นแล้ว
โอ้ยยาก
ยากหลายแนวหลายแนว
ดอกขาวนี่บักขามเปียกกับเกียร์ก็แล้วเลยเด้แก
ผู้บ่าวเหล้าขาวนี่แหละเนาะ
เออ
อ่ะโอเค
กินราคาถูกของดีราคาถูกครับ
ครับผมตังโกพระเอกมิวสิกผู้บ่าวเหล้าขาวครับผม
ครับผม